ไม่อยากเชื่อเลยว่าเราถูกจับได้ เฮ้ยถอดหน้ากาก โอ้โหหยาบคายจัง พูดเพราะๆหน่อยสิ พอใจยัง อย่าลืมถ่ายมุมดีๆด้วยล่ะ ห้ามของต้องห้ามในคุก ฉันจะเอาเครื่องสำอางพวกนี้ไปเลยนะ ไม่ อย่าชูนะ ไม่ ได้โปรด คิดดูสิว่าคุณทำอะไรลงไป มันยังแย่ไม่พออีกเหรอ ห้ามเครื่องสำอางเนี่ยนะ ว่าไงจ๊ะ ขอพื้นที่นิดหนึ่งนะ โอ้ ขอโทษครับ ขอบใจจ้ะ ฉันมาหาโซเฟียน่ะ อ๋อฮะ ครับผม เดี๋ยวฉันขอให้นมเจ้าหนูนี่หน่อยนะ โอ้ไม่นะ เขาฉี่ใส่ผม ตรงเป๊ะ เลอะเทอะหมดแล้ว หยุดสักที ผมจะอ้วกแตกแล้ว ได้ผลดีสุดๆ อืม น้ำแอปเปิ้ล โอเคตามแผน ยูฮู เฮ้ย มานี่สิ มาเยี่ยมด้วยเหรอ เย่ และฉันมีเซอร์ไพรส์ด้วย เด็กน้อยน่ารัก เธอบ้าไปแล้วแง่แง่ทำไมถึงมีตุ๊กตาได้เลยเนี่ย ตุ๊กตาเป็นตัวล่อ ดูในตะกร้าสิ จริงดิ เครื่องสำอาง ลองนี่สิ มันสีสวยทีเดียวล่ะ ว้าว ใช่เลย นี่แหละของดี ขอฉันบ้างสิ ขอบคุณนะ ฉันต้องใช้จริงๆเลย หนูไม่อยากไปโรงเรียนนี่คะแม่ ตื่นตื่น ห้ามนอนในห้องขัง หนึ่งสองสาม อะไรอะ่ะ ตื่น ได้เวลาลุกแล้ว เร็ว โอ้โห ใจร้ายชะมัด เธอทำอะไรอ่ะ เออเช้านี้ก็ยุ่งอีกแล้ว ขอแต่งหน้าสักหน่อยแล้วกัน นี่มันหยามกันชัดๆ ว้าว สีสวยจังเลย ฉันต้องดูดี เกิดอะไรขึ้นในนี้ ไม่มีอะไรค่ะ ฉันเอ่อทำงานเอกสารอยู่น่ะ แล้วไม่ต้องใช้เอกสารเหรอ โอเค ก็ดูแปลกๆอยู่ แต่ช่างเหอะ เจอกันค่ะ เกือบไปแล้วสิ กระบองของฉันอยู่ไหนนะ เออนึกอะไรออกแล้วล่ะ ได้เวลางีบแล้ว เหนื่อยจริงๆ พูดว่างีบเหรอ ตื่นเลย ห้ามหลับเร็วเข้า อย่าต้องให้ฉันเข้าไปข้างในนะ ได้โอกาสแล้ว ได้ผลล่ะ เออ รู้สึกสวยขึ้นมาเลยอะ เธอทำได้ยังไงอะ ใช่ลูกเล่นเหรอ อย่าได้ลองอีกเชียวนะ อย่าได้ลองอีกเชียวนะ ปัง งานของผู้รักษากฎหมายไม่เคยหยุด ตัวตลกมาแล้ว ฉันมาที่นี่เพื่อส่งเค้กวันเกิดให้เชอริล แต่ก่อนอื่นก็ชิ้นหนึ่งสำหรับคุณ ผมเหรอ ขอบคุณมากครับ อยากกินซะตอนนี้เลย ขอบใจนะตัวตลก แน่นอน งั้นฉันไปก่อนนะ สุขสันต์วันเกิด เฮ้ยนี่ฉันเองเห็นไหม วิกนั่นเหมาะกับเธอนะแต่วันนี้วันเกิดฉันงั้นก็เอาเค้กมาจะขอพรวันเกิดแล้วนะ ฉันขอให้สมหวัง เครื่องสำอางแล้วเป็นไง แบบนี้ไง ขอบใจมากนี่แหละที่ต้องการมีนักโทษที่ฉันแอบปิ๊งอยู่นี่มันเยี่ยมไปเลย ฉันดูเป็นไงบ้างฉันรู้สึกน่ารักมากเลยอะนี่เป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดเลยสุขสันต์วันเกิดบาย โอ้โหเกินคาดเลยแฮะ เครื่องสำอาง yes และฉันได้เค้กทุกคน happy นะ งานหนักจริงๆฉันขอพักสายตาสักหน่อย ตามเวลาเป๊ะได้โอกาสแล้วล่ะ โทรศัพท์ชักโครกนี่สะดวกจริงๆฮัลโหลนี่ฉันเอง ฮัลโหลมีคนอยู่งั้นเหรอ ฮัลโหลอึเหรอนี่ฉันเองเชริลเธอต้องช่วยฉันฉันอยากได้ที่ตะไบเล็บตอนนี้เลย จัดให้ บ๊ายบาย แล้วตอนนี้ก็ส่วนที่สองของแผนได้เวลาทำงานกันแล้ว โอ้ได้แล้ว ดีมากเธอยังหลับอยู่ไม่มีปัญหาครับท่านต้องทำเงียบๆอย่าเพิ่งตื่นนะ ถอยไปนะซูเปอร์ฮีโร่ ถ้ามันได้ผลฉันเป็นอัจฉริยะแน่ๆมันได้ผลในหนังตลอดแหละว้าวไม่เห็นยากเลยมาแท่งนี้บ้าง เสียงอะไรอ่ะ ใครปลุกฉัน อะไรอ่ะก็แค่วันหน้าเบื่ออีกวันในคุก เธอเชื่อด้วยแฮะ โทรเรียกช่างดีกว่า ฉันได้ยินมาว่ามีลูกกรงที่ต้องซ่อมอยู่บริการดีนี่ดูลูกกรงนั่นสิมันพังแล้ว เราจะปล่อยให้นักโทษหนีไม่ได้ เขาไปไหนแล้วอะ เก่งชะมัดไหนดูซิว่าเราต้องทำอะไรบ้างรู้แล้ว งานของผมเสร็จแล้วว้าวเร็วมากเลย เขาไปไหนแล้วอะเขาเขาเป็นผีเหรอ yes ทางสะดวกแล้ว ฉันจะดึงนี่ออก อู้สีโปรดเลยล่ะ ค่อยยังชั่วหน่อยแผนนี้เป็นไปตามที่คิดเลยเอากลับคืนที่ไหนดูซิว่านี้อะไร เยี่ยมมากมาสคาร่าและสีก็สวยด้วย น่าจะได้แล้วฉันซ่อนหลักฐานก่อนที่ผู้คุมจะมาดีกว่า และตอนนี้ก็ทำเนียนๆขอให้อร่อยคนต่อไปอาหารเหลวชามหนึ่งค่ะ นี่คือสูตรของแม่ความลับของครอบครัว เธอคงทำอาหารเก่งมากเลยสินะอี อ้าวนี่ฉันแนะนำเกลือกับพริกไทย แนะนำได้เยี่ยมนี่ขอบใจ เชื่อฉันเถอะ ฉันปลอมตัวมาฉันจำเธอไม่ได้เลย เนียนๆไว้ เฮ้ยเชฟผมมีเรื่องตลกมาเล่าให้ฟังคุณจะเรียกสปาเกตตี้ปลอมว่าอะไร impasta ไง get ปะ ไง เอาเหอะกินเลยก็แล้วกัน โอ้ยฟันฉันอะไรอยู่ในแซนด์วิชเนี่ย ฮะเล่าเรื่องตลกมาอีกสิก็มะเขือเทศเดินเข้าไปในบาร์ นี่มันเยี่ยมไปเลย และมะเขือเทศก็บอกว่านายหมายความว่าไงที่ว่าที่นี่ไม่เสิร์ฟอาหารน่ะคลาสสิกถ้าผู้คุมจับเธอได้เธอซวยแน่เงียบๆสิลองนี่ ถ้าเธอคิดว่าเธอจะติดสินบนฉันได้ เธอก็คิดถูกแล้วฉันคิดถึงเครื่องสำอางมากเลย เยี่ยมไปเลย เงียบๆ ฉันดูเป็นไงบ้าง ว้าวน่ารักมาก ฉันรู้ฉันว่าฉันกินอะไรหน่อยดีกว่าโอ้นี่มันห่วยสุด ฉันจะเพิ่มเครื่องปรุงหน่อย มันไม่ใช่เกลือกับพริกไทยนี่มันคือกากเพชรว้าวมันต้องเหมาะกับฉันแน่เลย รู้สึกดีจังรู้สึกอย่างกับเป็นเจ้าหญิงเลยอะ แค่เรื่องตลกเบาๆน่ะเดี๋ยวนะ หยุดตรงนั้นเลยเรามีของต้องห้ามอยู่ในห้องโถงหลักคุ้มสุดๆ คุกเนี่ยห่วยอยู่แล้วแต่ถ้าไม่แต่งหน้าเลยไม่เอาน่าโหดร้ายเกินไปคุณจะทำได้แค่ไหนในการแอบเอาเครื่องสำอางเข้ามาบอกเราในคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยอย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆและอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปสนุกๆแบบนี้อีกมากมาย